โอ้ราดรดเสร็จแล้วเลยค่ะ ราดรดที่หน้าดินให้ชุ่มเลยนะคะ ช่วงที่ติดดอกออกผลเพื่อนๆหน้าดินนี้ต้องราดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าดินแห้งนี่ดอกก็สลัดผลก็สลัดจ้า โอ้ ดกจริงเห็นผลค่ะ เสร็จแล้วก็ไปปล่อยเอาไปทิ้งไกลๆ โอ้โหอย่าว่าแต่ในครัวที่บ้านนะคะ ต้นไม้พืชผักของเราค่ะ น้อยหนาของแม่ก้อยค่ะ ก็เจอเพี้ยแป้งค่ะทุกคน โอ้โหมดดำ มดแดงเพียบเลยทุกคน โอ้โหดู นี่ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นเลย โอ้ดูฉีดปุ๊บก็แดงปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน โอ้ กำจัดมดกำจัดเพี้ยแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมขาวๆอ่ะ ฉีดพ่นเลย ไม่ต้องรอนานนี่ เพื่อนๆจะได้น้อยหนาคืนนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าเราปล่อยไว้เนาะก็น้อยหนาก็เสียไปเลยค่ะ กินไม่ได้ค่ะทุกคน ฉีดพ่นเลย โอ้แตงไทยแม่ก้อยกำลังงามๆเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลงที่มารบกวนนะคะ พืชของเราค่ะโอ้โห ดอกก็เพียบค่ะเพื่อนจ๋า ดอกแข็งแรงดอกไม่ร่วง ติดผลสวยๆดกๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดที่ทำให้ต้นไม้พืชผักของเพื่อนนะคะ งามสวยยกสวน เร่งดอก เร่งผล เร่งการเจริญเติบโต แก้อาการพืช ใบเหลือง ใบจุด ใบด่าง ใบหงิก ใบงอ มดหนอนแมลงเยอะนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ค่ะก็มีค่ะเพื่อนๆจ๋าขี้เถ้าเลยนะคะ มีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอนมีแคลเซียมและโพแทสเซียมค่ะสำคัญมากๆในการปลูกต้นไม้พืชผักให้ผลค่ะทำให้ผลสวยน้ำหนักดีนะคะ ผลแข็งแรงนะคะ ไม่มีมดหนอนแมลงมาเจาะนะคะ แถมยังทำให้ไม้ผลของเราค่ะ รสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ
ขี้เถ้าถ่านนะคะ
ขี้เถ้าถ่านนะคะ มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เป็นอย่างดีจัดหนอนผีเสื้อก็ได้นะคะ
กำ
หรือหอยทากนะคะ หรือมดที่ซุกซ่อนอยู่ในดินจ้าเพี้ยไฟลายแดงค่ะ ก็ขี้เถ้าถ่านเลยนะคะ
ต่อไปนะ
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีวิตามิน B12 สูงถึง2เท่านะคะ อันดับต่อไปนะคะกำจัดมดหนอนแมลงที่ดื้อๆขั้นเด็ดขาดนะคะ ต้องเจอผงซักฟอกเลยนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่มาเยอะๆในหน้าฝนนะคะต่อไปนะคะ ก็เป็นน้ำสะอาดนะคะ อยู่ที่ 2-3 ลิตรเลยนะคะ ขี้เถ้าถ่านมาเลยค่ะเพื่อนๆ1กำมือค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราปรับค่า pH ในดินได้เป็นอย่างดีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1กำมือใส่ลงไปเลย ถ้าเพื่อนๆใส่ถ้วยก็อยู่ที่1ถ้วยน้ำจิ้มน้อยนะคะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้แทนสารจับใบได้นะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะ ถ้าเป็นสมัยโบราณนะซักผ้าก็ได้ล้างจานก็ได้ถูบ้านก็ได้ค่ะ เรียกว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปเลยนะคะ เราใส่สิ่งนี้ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ1ฝานะคะ นี่เลยสวนไหนนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่เยอะนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสวนไหนนะ แบบมดหนอนแมลงเพลี้ยระบาดมากๆหนอนก็ตัวใหญ่ใหญ่นะคะทากก็เยอะค่ะแม่ก้อยขาเราเพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะคะผงซักฟอกค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ใช้เลยค่ะ เราผสมนะคะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรเลยค่ะเพื่อนๆตักเลย สูตรแบบเร่งด่วนทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่เยอะค่ะแม่ก้อยขาผักกินใบหนูเยอะค่ะ แล้วก็ไปฉีดพ่นต้นไม้พืชผักได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้พืชผักของเรานะคะไหนนะคะ ปลูกบอนสีนะคะบอนสีแทงหลอดไวแตกกอใหญ่ๆอู้สวยๆใบใหญ่ใบโตก็อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฝนตกเยอะนะคะ เชื้อราจะระบาดมากๆจะเป็นกรดจ้าปรับค่า pH ในดินอย่างง่ายๆนะด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นลงดินนะคะ เพื่อนๆค่ะกำจัดหอยทากได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆไหนนะคะ รักการปลูกพริกนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา แก้อาการพืชใบหงิกนะคะ เพื่อนๆและต้องการเป็นปุ๋ยทางดินอย่างง่ายๆค่ะขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ ตักมาเลยนะคะ กระถางใหญ่นะคะ เราใช้2ช้อนเลยนะคะโรยอย่างนี้เลยค่ะ เราใช้ทุก15วันค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีปุ๋ยคอกนะคะ ใช้ได้เลยนะ ทุกกระถางเลยค่ะนี่เคล็ดลับบอนสีแตกกอเก่งนะคะ ไม่มีหนอนผีเสื้อ ไม่มีแมลงมากวนเลยค่ะ เมื่อเราโรยไปอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ราดน้ำสะอาดตามเลยนะจ๊ะ ต้นไหนมีอาการใบเหลืองใบช้ำใบเน่าไปเลยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกระถางเล็กก็1ช้อนนะคะปลูกผักกินใบค่ะแม่ก้อยขานี่อยากให้ผักกินใบแข็งแรงได้กินตลอดนะคะ เพื่อนๆโรยเลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะมะกรูดมะนาวค่ะแม่ก้อยขาเอาควรใช้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ ขี้เถ้านี่ขาดไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะจ๊ะเป็นสวนเป็นไร่เลยค่ะแม่ก้อยขาก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆ1กำมือใหญ่เลยค่ะต่อน้ำนะคะ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆเลย ง่ายๆเลยค่ะ ทำให้ใบพืชแข็งแรงนะคะใบหนาใบใหญ่ค่ะ ใบมันวาวสวยค่ะเพื่อนๆนี่ลื่นเลยนะคะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆค่ะ
เรา
ใส่ลงไป1ฝาค่ะเพื่อนๆค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกงอปลูกพริกปลูกมะเขือไม่เคยได้กินเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแมลงที่ดื้อๆนะคะต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะผงซักฟอกนะคะเพื่อนๆลงไปเลย
เพื่อ
1 ช้อนนะคะ1 ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ จัดมดดำมดแดงมดคันไฟนะคะต้องสูตรนี้เลยนะคะปลวกนะคะได้เช่นกันนะคะโอเคเสร็จแล้วก็ไปราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยค่ะแม่ก็กระตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตักเลยทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรง่ายๆนะคะพืชงามทันใจค่ะต้นโทรมๆก็กลับมาเขียวงามทั้งสวนอีกครั้งนะคะเขียวโตเร็ว ใบเขียวเข้มแข็งแรงค่ะ ไร้โรคแมลงมารบกวนเลยจ้าแม่ขาขอสูตรมะลิออกดอกตึมค่ะมะลิชอบแสงแดดควรรดน้ำทุกวันนะปุ๋ยสูตรนี้นะคะเราใช้ทุก
นะคะ สำหรับ
2-3 วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งค่ะรับรองค่ะเพื่อนๆเห็นดอกมะลิแน่นอนจ้า และสำคัญนะคะสูตรนี้นะคะเราก็ราดรดลงดินด้วยนะจ้า เรียกว่าเป็นทั้งปุ๋ยทางดินและฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบด้วยค่ะ
ว้าวสะระแหน่งามค่ะใบใหญ่เขียวสมบูรณ์นะคะไม่มีหนอนค่ะ <laughs> มากวนค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆตามชิดนะคะพยายามฉีดไปที่ใต้พุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้โหดกจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋าผลดกสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะพริกไม่เน่า
แล้วเราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ เราลงดินเลยค่ะกำจัดมดแมลงทางดิน ใช้สูตรนี้เลย เร่งรากป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยทำให้พริกมะเขือมะนาวนะคะดกๆแน่นๆเต็มต้นกันอย่างนี้เลยค่ะ แม่ขาสูตรนี้บำรุงได้แต่ต้นพริกเหรอคะพืชผักทุกชนิดค่ะใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนค่ะโรยเลยค่ะ เป็นปุ๋ยทางดินอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคน ปลูกไปแล้วไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยตัวเล็กแค่แก่นเนี่ยเพื่อนก็โรยอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ โรยไปที่โคนต้นค่ะทุกคนขี้เถ้าเนี่ย นี่ขี้เถ้าดีจริงค่ะ โรยลงไปเลย แล้วก็ราดน้ำตามเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะทุกคน ผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีจ้า ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะกำจัดหนอนผีเสื้อได้ด้วยฉีดพ่นเลย โอ้พริกติดดอกดีค่ะติดผลด้วยค่ะแต่ยังมีอาการใบหงิกๆค่ะทุกคน ฉีดพ่นเลยโอ้แถมบางต้นค่ะยังมีเชื้อรานี่คืออาการเชื้อราฉีดพ่นเลยแล้วก็เน้นนะคะฉีดพ่นทางดินด้วยนะคะทางดินด้วยนะคะเชื้อรามาจากทางดินค่ะ ถ้าเห็นอย่างนี้ค่ะเชื้อราค่ะ ก็ เด็ดทิ้งเลยทุกคน
โอ้โหยิ่งยอดนี้ค่ะน่าสงสารมากๆค่ะเพื่อนๆดูมะเขือเราไปไม่รอดแล้วเพื่อนๆดูโอ้โห เพี้ยแป้งค่ะโอ้มดดำมดแดงก็มีค่ะเพื่อนๆโอ้โหเคลอะทุกยอดทุกชั้นใบกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ โอ้เห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ ปรับหัวฉีดพ่นให้แรงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลย เน้นทุกชั้นใบเลยนะคะ บนใบใต้ใบค่ะ เก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ
นั่นนะไปเลยไม่เหลือสักตัวทำแบบนี้เลยค่ะมดแมลงเพลี้ยเกลี้ยง
ปลูกทุเรียนนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ เร่งใบเร่งยอด ไล่มดไล่หนอนไล่แมลง ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเลยค่ะ นี่ทุเรียนค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้ไม่งามทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษไว้ใช้กันเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน